Motion Elements. Motion Elements. Motion Elements. Motion Elements.
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับ teacher ในวิชาภาษาไทย เรื่องทบทวนคำที่มีไม้ยมก ชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ วันนี้ teacher จะพาเด็กๆมาทบทวนเรื่องไม้ยมกค่ะ ไม้ยมกหมายถึง เครื่องหมายที่ใช้เขียนหลังคำ กลุ่มคำ หรือหลังประโยค เพื่อให้อ่านซ้ำคำข้างหน้าอีกครั้ง โดยไม่ต้องเขียนคำหรือประโยคแบบยาวๆ เช่น เด็กๆ เพื่อนๆ น่ารัก วันนี้รถติดมากๆ เป็นต้นค่ะ สวยๆ อ่านว่า สวยๆ เป็นคำซ้ำค่ะ เด็กๆ มาฝึกอ่านคำที่ใช้ไม้ยมกกันนะคะ สวยๆ เด็กๆ เพื่อนๆ อื่นๆ ใกล้ๆ ใหม่ๆ คนหนึ่งคนหนึ่ง ทุกวันทุกวัน วันนี้ teacher มีเกมอ่านถูกหรืออ่านผิดมาให้เด็กๆเล่นกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเล่นกันเลยค่ะ คุณป้าพาเด็กๆไปชมสวนดอกไม้ อ่านว่าคุณป้าพาเด็กๆไปชมสวนดอกไม้ เด็กๆว่าถูกหรือผิดคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำถามข้อต่อมา มีเสียงตะโกนว่าไฟไหม้ ไฟไหม้ อ่านว่ามีเสียงตะโกนว่าไฟไหม้ไหม้ เด็กๆคิดว่าข้อนี้ถูกหรือผิดคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอกค่ะ เด็กๆ คะ Open your notebook ค่ะ สเปลเรื่อง A รออือองอเรืองไม้เอกเรื่อง Underline two line เว้นสองช่อง Draw heart เว้นสองช่องเขียน ทบทวนคำที่มีไม้ยมกค่ะ เด็กๆเขียนหัวกลมตัวตรงเต็มบรรทัด เขียนให้สวยถูกต้องและว่องไวนะคะ วันนี้ teacher มีแบบฝึกหัดมาให้เด็กๆทำค่ะ จงยกตัวอย่างคำที่มีไม้ยมกมาสามข้อค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆลงมือทำเลย หลังจากที่เด็กๆได้ลงมือทำแบบฝึกหัดแล้ว teacher มีตัวอย่างเฉลยมาให้ดูนะคะ หลังจากที่เด็กๆได้ทบทวนเรื่องไม้ยมกแล้วสามารถสรุปได้ดังนี้ค่ะ ไม้ยมกหมายถึงเครื่องหมายที่ใช้เขียนหลังคำ กลุ่มคำ หรือหลังประโยค เพื่อให้อ่านซ้ำคำข้างหน้าอีกครั้ง โดยไม่ต้องเขียนคำหรือประโยคแบบยาวๆ เช่น เด็กๆ เพื่อนๆน่ารัก วันนี้รถติดมากๆ เป็นต้นค่ะ Teacher ฝากให้เด็กๆอ่านหนังสือทบทวน ใกล้สอบแล้ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ